สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปองรับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ สุดคึกคักบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่เข้าชมความสวยงามของสวนสวรรค์วังพระนารายณ์ในวันสุดท้ายของการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะขณะที่นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีขอบคุณทุกส่วนราชการในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีที่ได้ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าในปีนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สวนสวรรค์วังพระนารายณ์หรือสวนราชานุสรณ์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี มีนักท่องเที่ยวที่ต่างใส่ชุดไทยเข้าไปถ่ายภาพ เก็บภาพความประทับใจกันเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งทุกคนต่างชื่นชมในความสวยงามของการประดับไฟฟ้าและสวนดอกไม้ที่ทางเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้บรรจงตกแต่งขึ้น หลังจากที่จังหวัดลพบุรีได้มอบหมายภารกิจให้เทศบาลเมืองลพบุรีรับผิดชอบในการประดับตกแต่งสวนราชานุสรณ์ โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดให้มีการประดับไฟฟ้าสวยงามและดอกไม้นานาพันธุ์เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ การท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรี และในปีนี้ทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใช้อุปกรณ์ในการตกแต่งสวนราชานุสรณ์มากกว่าทุกปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งจะจัดให้มีมุมถ่ายภาพในหลายๆมุม โดยรอบสวนราชานุสรณ์หรือสวนสวรรค์วังพระนารายณ์ และในทุกค่ำคืน ทางนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ จะร่วมกันอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีค่ะ ขณะเดียวกันบนเวทีกลางมีการจัดแสดงความสามารถของนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทั้งห้าโรงเรียนและหนึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโดยสลับหมุนเวียนไปในแต่ละคืน นอกจากนี้ยังมีสถานศึกษาในจังหวัดลพบุรีร่วมส่งชุดการแสดงเข้าร่วมโชว์บนเวทีกลางสวนสวรรค์วังพระนารายณ์อีกด้วยค่ะ รวมทั้งการแสดงแสงเสียงขนาดเล็กชุดพรหมลิขิตสู่อิฐเก่าเล่าตำนานที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก โดยการแสดงชุดดังกล่าวเป็นการแสดงที่ถ่ายทอดเรื่องราวที่กล่าวถึงความพระปรีชาชาญของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ทรงสร้างความรุ่งเรืองและความยิ่งใหญ่ให้แก่กรุงศรีอยุธยาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะสมเด็จพระนารายณ์มหาราชพระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณูปการอเนกอนันต์ต่อเมืองลพบุรีทรงสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการทูตโดยส่งคณะราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างชาติอาทิอิหร่านและฝรั่งเศสพร้อมทั้งนำวิทยาการและเทคโนโลยีจากต่างชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์แก่อาณาจักร ทั้งการสร้างป้อมปืนระบบน้ำประปาดาราศาสตร์และการแพทย์แบบตะวันตกเป็นต้นโดยการแสดงชุดดังกล่าวใช้นักแสดงที่เป็นคณะครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีกว่า สองร้อย คนค่ะที่ร่วมกันแสดงในชุดการแสดงนี้นอกจากนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรียังได้จัดให้มีการบรรเลงดนตรีหลังจากที่หมดชุดการแสดงเสร็จแล้วโดยวงดนตรีดังกล่าวเป็นการรวมตัวกันของคณะครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีที่รวมตัวกันเป็นการเฉพาะกิจที่ร่วมกันบรรเลงเพลงเพื่อขับกล่อมนักท่องเที่ยวที่มาชมความสวยงามของสวนสวรรค์วังพระนารายณ์ซึ่งถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากค่ะโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้กล่าวขอบคุณทุกส่วนราชการในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีที่ได้ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเฉพาะในส่วนที่เทศบาลเมืองลพบุรีรับผิดชอบคือการตกแต่งสวนสวรรค์วังพระนารายณ์ซึ่งในปีนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะและในแต่ละค่ำคืนจะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปชมความสวยงามจำนวนมากซึ่งทุกคนต่างชื่นชมในความสวยงามของการประดับไฟฟ้าและสวนดอกไม้ รวมทั้งภารกิจต่างๆที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้รับมอบหมายจากทางจังหวัดลพบุรี เช่น การบริการรถราง รับส่งนักท่องเที่ยว การดูแลเรื่องของความสะอาดตลอดการจัดงาน ซึ่งทุกภารกิจที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้รับมอบหมาย ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ต้องขอขอบคุณทุกส่วนราชการในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีที่ได้ร่วมกันดำเนินงานในปีนี้ค่ะ
ให้น้องบีมได้ขับร้องนะฮะ พิษรักพิษณุโลกครับ
น้องบีมนี่เป็นเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะจากโรงเรียนเทศบาลสี่ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีนะคะก็มีความเก่งหลากหลายรอบตัวรอบด้านเลยทีเดียวค่ะ
พี่จอดแพคอยแม่สาวน้อยตาสีโศกริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลกโชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา ฝนตกพรำพรำหนาวไอ้น้ำจากเหนือไหลบ่า แอบอิงศพผักตบชวาเสียงขลุ่ยผิวมาจากลำน้ำยม สวรรค์คงสาบบาปคงซ้ำเพราะกรรมของพี่พี่คอยน้องจนถึงตีสี่ไม่เห็นมีสาวในตาคม ฝนตกจนซาเจ้าไม่มาช้ำเหลือจะคมน้ำตาข้าหลั่งลงวังน้ำยม หนาวฝนหนาวลมใต้ร่มทองกว้าง ชะแงเกอชะเง้อคอยชะมอยมองน้องคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า โอ้ ละเนอ ไม่เจอแม้แต่เพียงเงา ไม่อยากจะแบกรัก เรากลับไปให้เขา นินทา หลวงพ่อช่วยทีเถิดพ่อสีพุทธชินราชช่วยดลใจเป็นใจสว่างส่งเนื้อเย็น มาเป็นควันตา หนาวเหน็บเจ็บใจ คืนรอไปรักไม่คอยท่า อย กูร้องให้ก้องโลกา ให้เขารู้ว่า
นูนคร ที่นี้ช่างมีมนต์คลัง ได้พบนวลนางดังเหมือนต้องมนต์แน่นิ่ง น้องนุ่งสิ้นไหม ไว้ผมมวยสวยเพลิดพริ้ง พี่รักเจ้าแล้วแท้จริงสาวเวียงพิงแห่งแดนอีสาน เราเคยสัมพันธ์พอดรักเมื่อคราวหน้า หนาวคืนฟ้า สักคราวเหน็บหนาวน้ำค้างหรือนาน พอได้เคียงน้องถึงต้องหนาวตายไม่หวาดหวั่น ร่มรักต้องร้างไกลกันสุดหวั่นไหว ก่อนลา ผ้าสวยร้อยเพลินไม่ชื่นเหมือนน้องอยู่ใกล้ ดูดอุรอยให้ ไม่คลายหนาวได้ หรอกนะ หากน้อง พี่ต้องหนาวหนักอุรา คอยนับวันเวลาจากกลับมา อกอารักเก่า เย็นลมเพ มัน ผ่านพัน ยิ่งพาสะท้อนโทน้องบางอ่อน ก่อนนั้นเคยคลอเคียงเจ้า ครั้นเที่ยวชมงานพระธาตุพนมยามหน้าหนาว พี่ยัง
ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ